ปั๊บ เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยกดอ้าวโดนเฉย นี่นี่นี่ชุดใหญ่ เอาดิเอาดิ สวยนี่ดินี่ดิ นี่ดิตาย แอร์เลย เอ้ยกระจอกบอกจิ๋งเป็นไงนะ เรียบร้อยดิครับโดนเข้าไป โยวัสซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนวมือถือต่อสู้ผจญภัยนะทุกชมนะมีเล่นทั้ง iOS และก็ Android เลยนะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแบบไต่ rank โชว์ตึงโชว์ god สักหน่อยละกันนะตามสไตล์ของ BIGCOKE NO.1 นะฮะ มาคนดูไปไต่ rank กันสักหน่อยละกันนี่ ลืมแบนคุซันเลยว่ะคุซันนี่เป็นตัวเกรียนอีกหนึ่งตัวเลยนะผมละเบื่อเบื่อ เว้ยมาดิมาดิโอ้ยเจอกับอีวานคอปแล้วก็โดฟามิงโกแล้วก็คุซันเฮ้ย นี่มันตัวเกรียนนี่หว่า Come on man มาว่ะ ปั๊บสวย นี่ นี่ปั่นครับสวย หุย โอ้ นี่เนี่ยเป็นเอาไปกิน อีวานคอป โอ้ยโอ้โห โอ้เจอตึงเจอตึง ดัสตรอมบา นี่เนี่ยครับสวย skill ก่อนเลยครับ skill นี่ ติด skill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  สวยตึงเปียะ เอาอ่ะ นี่เนี่ยครับ สวยสวย เรียบร้อย ฮ่าฮ่า Come on baby มาดินี่อุ้ย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอ้โห นี่เนี่ยครับสวย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหโดฟามิงโก้ โหดจัดโหดจัด เฮ้ย โอ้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  มันโหดนะคนดูนะแต่เป็นอยู่ที่คนเล่นนี่แหละนี่เลย สวย นี่เตะเสยสวยครับ โดรฟามิงกา ปั๊บอุ้ย เกือบคนดูเกือบไปละ เฮ้ย โอ้โหตายโอ้โหตายเลยเหรอ โหดเกิน อ้าวอย่างงี้กับมันนี่ครับ อย่างงี้กับมันนี่ครับสวย เออ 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 เฮ้ยการสตีเปกิ้งกัน <laughs> ลูฟี่สเน็กแมนนี่เนี่ยภาคที่แบบว่าสู้กับคาตาคุรินะคนดูสวยโอ้ skill แรงจัดเลยเหรอตายเลยเหรอทีเดียวอ่ะ แสดงว่าโดฟลามิงโก้มันไม่ค่อยถึกนะท่านผู้ชมนะ สวยนี่เนี่ยเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ยแต่ฉันไปเดินเข้าไปใกล้ๆฉันก็อัดแกไม่ได้หรอกว่า <laughs> นี่เนี่ย สวยฮาคิ สวยตึงเปรี้ยตึงจัด นี่นี่ นี่ เต็ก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 สวย skill ฮะ นี่ การสแตมพิงกัน สวยฮะ หัวตรึง เอาดิเอาดิ ไปลุยต่อครับคนดู อันนี้พี่มาไต่แรงนะจริงๆมันมีแนวเนื้อเรื่องให้เราได้เล่นด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่มาไต่แรงตึงๆในวันละกัน เฮ้เฮ้เฮ้ สวยครับพี่ มาต่อครับ นี่ยังไม่ได้เจอคนนะเมื่อกี้เจอกับบอสนะ อูอ่ะอ้าวมันแบนซันจิเราเฉยเฮ้ยตัวนี้ตัวใหม่เหรอวะ เฮ้ยไออะไรนะเนี่ยบรูคเนี่ยบรูคตัวใหม่คนดู เอาว่าเอาว่าเฮ้ยโหดจัดโหดจัด มันมีให้เล่นเนี่ยเหรอวะบรูคเนี่ย Come on baby มาว่ามาว่าบุ๊กน่าจะโหดอยู่นะผมคิดว่านะ มันเปิดให้เล่นฟรีเหรอกี่วันวะเนี่ย เย้ มาดิ เอาอะ สวย อุ้ย อุ้ยเอาดิเอาดิ สวย โว้ย นี่ โว้โดนอยู่ไหน เอื้อ ตาบินมันแม่งยังตึงคนดู สวย กระจุงนี่เลยนี่นี่ติดเอฟเฟกต์ไหมล่ะสวย
虫けらの顔
โคโวชัยใน
覚えちゃい。
เอสเอ้ยตึงจัด เอาว่ะ นี่สวย อุ้ย นี่เนี่ยครับเอาไปอีกรอบนึง โอ้ โห เรียบร้อยครับโดนมันโก้เราเอื้อ แรงจัดจัด โอ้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 โหโคตรแรงคนดู นี่เดี๋ยวครับสวย บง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  มาดิมาดิ สวยโอ้ย skill ไม่ทันคนดู เจอตึงนี้เนี่ยเจอตึงนี้เนี่ย เกียร์โฟ อุ้ย สวย มาดิมาดิ นี่ล่วง <laughs> เอ้ยมันโก้มันโก้ สวยอุ้ยปั๊บนี่เนี่ยครับสวย สวย อ้ว เจอบริงกานี่เป็นไงล่ะเอาดิ นี่ มาว่ะมาว่ะ โอ้ยสไลด์ไม่ทันคนดูนะเมื่อกี้นี้ โดนแล้วคนดูพี่น้องสู้กัน ซาโบเอื้อ skill แรงจัดซาโบเรา สวย โอ้ ถีบผลักออกไปก่อนนะคนดูนะ นี่ โกมุโกมุโน สวยเอาดิเอาดิ สวย มาดิมาดิ สวยสวยสวย ตาย <laughs> โดนเป็นชุดโดนเป็นชุด คิงคาราบา ติ้วบึ้ม ตายดิครับรออะไรล่ะโดนไปขนาดนั้น โซโลโนตึงโซโลโนตึง โซโลโนตึงโซโลโนตึงโซโลโนตึงนี่เนี่ยเป็นไงล่ะปล่อยหาคีสักหน่อย ชุดเดียวชุดเดียว สวย สวย อุ้ย เรียบร้อยคนดูโดนชุดนี้แล้วติด buff เลยนะโซโลอ่ะตีโคตรแรง สวย สวยเฮ้ยโหแล้วพุ่งเข้าไปทำไม skill มันนั่นเองอะคนดูปะโถเอ้ย หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ปั๊บ เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ยกด อ้าว โดนเฉย นี่นี่นี่ชุดใหญ่ เอาดิเอาดิ สวย นี่ดินี่ดิ นี่ดิตาย แอร์เลย เอ้ย กระจอกบอกจิ๋งเป็นไงนะ เรียบร้อยดิครับ โดนเข้าไป เฮ้ย <coughs> ไม่ทันสังเกตแล้วว่ามัน <coughs> มีบรูคด้วยเหรอวะคุณดู เออว่ะเฮ้ย เพิ่งรู้นะนี่ว่ามันมีบรูคด้วยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมออกไปดูก่อน โอ้แรงแรงแม่งขึ้นรัวๆรัวจะจัดอะคนดูบอกเลย เอาว่ะเอาว่ะแต่แป๊บนึงนะคนดูนะผมไป เล่นอันนี้ก่อน ภารกิจเสริมภารกิจเสริม เฮ้ย ก็เท่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยบรูค มา อ้าวเกมทำไมมันเป็นงั้นล่ะ คนดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาเว้ยมาเว้ย ปั๊บ เงื้อแบม นี่แน่เป็นไงล่ะโคเท เทที่สร้างร่างที่เป็น <laughs> very good boy ก็เตรึงก็เตรึงกันดู พี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะนี่พี่มานั่งเล่นเก็บภารกิจรายวันซะหน่อยนะคนดู ตรึงเปรี้ยตึงจัด very good boy เอาว่ะเอาว่ะ ไป come on man bro สวยครับเก็บของมาหนึ่งงานแล้ว ซูมได้แล้ว รู้สึกว่ามันจะแจกให้เล่นฟรีใช่ไหมเนี่ย ไอตัวอะไรนะไอตัวชื่อว่าอะไรวะไอบรูคอะคนดูบรูคมานะเราลองมาเล่นบรูคกันดูนะท่านผู้ชมนะ นี่โอ้ไม่เคยลองเลยนะเนี่ยคนดูมาว่าเป็นไงหนอที่นี่ ลองไปฝึกดูไหมไปฝึกดูก่อนดีกว่านะคนดูนะผมว่า ไปฝึก เย้ โยฮูฮูฮู มา เปลี่ยนตัวก่อนนะครับคนดูสลับเป็นบรูคใช่ไหมบรูคอยู่ไหนวะ อ้าวหายเฉยเลยบรูคกู อ๋อนี่ โอเคมาลอง นี่ลอง skill นี้ก่อน อ๋อวิ่งเข้าไปเล่นแล้วมันจะหลับใช่ไหมอ๋อ skill passive วิ่งเข้าไปเล่นแล้วมันจะหลับแล้วก็วิ่งไวขึ้นนะ โอเคปรับอีกดิอันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นวิญญาณ อ๋อมันจะวิ่งไวขึ้นโอเค ไหนลองดูดิ อ่ะลืม skill นี้ก่อน อ๋อโอเค โอ้ได้อยู่คนดู ลองกลับปรับเป็น skill แรกดูก่อน มา ฟันปกตินะครับคนดู ฟันปกติ โอ้ดอกละพันนะเนี่ยเยอะอยู่นี่คนดู แรง skill แรกพุ่งเข้าไป แล้วก็วิ่งไวนี่ว่าคนดูนี่เห็นไหม โอ้มี skill แยกด้วยว่ะ skill แข็งโอเค ลองดูคนดูเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆก่อน ปั๊บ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 แทง skill แข็งสวย skill 2โอ้เอาว่ะ ฟันติดน้ำแข็งซะด้วยนะนี่คนดู บุกเรา skill 3นะ โอ้วิญญาณนี้วิญญาณคนตาย <laughs> เอาว่ะเอาว่ะลองดู ulti ดิคนดู มา อย่านี่แน่โคตรี เอาว่ะเอาว่ะนี่ ถึงจัดเอื้อเรียบร้อยไหมเออเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้คนดู skill นี้เฮ้ยบรูคก็โหดอยู่เหมือนกันนะนี่คนดู เออเอาว่ะเอาว่ะเดี๋ยวเราลงเอาลงไป PVP ดูไหมเดี๋ยวผมขอลองเล่น skill ให้มันดีๆก่อนดิคนดูมา ไอตัวนี้มาสู้เราได้ก่อน นี่ สวยเล่น Guitar Hero โชว์เลยดิเออ เอาวะเอาวะนี่อีกรอบนึง โอ้โหดจัดโหดจัดคนดู ว่า skill มันเป็นวงกว้างเลยนะนี่อย่างงี้ สวย โอ้โหดอยู่นะโหดอยู่คนดู skill พอใช้ได้ โอ้ skill นี้เวลาแบบว่าเล่นปุ๊บมันเป็นระยะมันนี่ว่า ผมว่าผมควรเอาหัวกะโหลกแดงลงมานะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะจ๊ะไปโหลดมาเล่นได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย